สวัสดีค่ะ สวัสดียามสายค่ะทุกคนค่ะ ซักผ้าอีกแล้วค่ะทุกคน เหมือนเดิม เหมือนเดิมค่ะ ไม่รู้จะทำคลิปอะไรให้ดูเนาะ เอางานของตัวเองนี่แหละจ้าทุกคน มีงานอะไรก็ทำทำไปค่ะ คอนเทนต์ของป้าจุ๊บก็รอบตัวนี่แหละจ้าทุกคน งานซักผ้า หวังว่าทุกคนจะไม่ลืมนะคะ ซักด้วยมือ ผ้าบางชิ้น เราก็ต้องใช้มือซัก ต้องถนอมค่ะ ทุกคนค่ะ บางชิ้นก็ ปั่นเครื่องเอาค่ะ เพื่อความรวดเร็วแล้วก็เราจะได้เอาเวลาไปทำอย่างอื่นได้เนาะ โอ้ย ความขยันอยู่ที่ไหนเราคนขยันอยู่ที่ไหนก็อยู่ได้ค่ะทุกคน ขอให้เขาจ้างเราเถอะเนาะ ผ้าบางชิ้นน่ะเราไม่จำเป็นต้องบิดนะคะ ทุกคนบีบบีบเอา แต่อันนี้มันเป็นผ้าที่เราจะต้องบิด เราก็ต้องบิดค่ะ บางชิ้นชุดทำงาน เราก็บีบเอานะคะทุกคน บีบบีบบีบอย่างเงี้ย มันจะได้ไม่ยับเยอะแล้วก็สะบัดตากค่ะ แล้วก็ไม่เหนื่อยแรงเวลาเรารีดผ้านะคะทุกคนคะ เราไม่ต้องกดมาก หมูพี่หยางโผล่เป็นบ่ <laughs> โอ้ย อย่าคิดเยอะนะคะทุกคน ซักผ้า